มันจะไม่เป็นอะไรก็ช่างมันไม่เห็นอะไรก็ช่างมันไม่รู้อะไรก็ช่างมัน จงพอใจพอใจคือฉันทะ พอใจในการกระทำความเพียรพอใจในการฝึกฝนในการอบรมจิตใจของตนเองอย่างนี้สร้างความพอใจให้เกิดขึ้น ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เธอยังความพอใจให้เกิดขึ้นประคองจิตปารภความเพียรคำนี้มีความหมายมากนะช่วยฟังให้ดี ในนี้เราไม่ค่อยจะทำความเพียรด้วยความพอใจด้วยฉันทะฉันทะตัวนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายมากหมายถึงความพอใจอย่างสมมติว่าเราทำความเพียรนี่ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเคี่ยวกรำกันอยู่อย่างนี้ไม่ว่ามันจะไม่รู้อะไรไม่เห็นอะไรไม่บรรลุอะไรไม่มีหูทิพตาทิพไม่มีฤทธิ์มีเดชไม่มี magical power super normal อะไรก็ตามใจเถิดอย่าได้ท้อแท้อย่าได้ห่อแห่อย่าได้แห้งเหี่ยวใจสร้างความพอใจในการกระทำนี้ว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังทำสิ่งที่มีค่าที่สุดผลของการกระทำมันมีของมันเองดอกถ้าเราไม่เป็นอะไรไม่รู้อะไรไม่เห็นอะไรก็ขอให้เข้าใจว่าบุญญาบารมีวาสนากตาธิการของเราไม่มีมาก่อนเรากำลังมาทำให้มันมี